ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาอยู่ใน รถ BMW นะครับ X3 F25 นะครับ รถคันนี้เนี่ยได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวแพงที่สุด สเปคที่ดีที่สุดนะครับ ขนาด ใหญ่ที่สุด ตัวนี้จะเป็น 12.3 นิ้วแล้วนะครับ ตรงรุ่น เห็นไหมฮะ ติดตั้งเข้าไปเนี่ย เราจะไม่เห็นช่องไฟข้างหลังเลย เพราะทุกอย่าง ทำมาตรงรุ่นของเขา จอเดิมของเขาเนี่ยคือตัวนี้ครับ ขนาดเพียงแค่ 8.8 นิ้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจอตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ในถ้ำที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ การที่ผมเลือก 12.3 นิ้วเข้ามาในรถคันนี้เนี่ย เพราะ 1 จอเดิมอยู่ในถ้ำ นะครับ ถ้าเรายังใช้จอที่เป็น pattern เดิม การ touch screen เนี่ยจะค่อนข้างลำบาก เพราะมันต้องเอื้อมเข้าไปในถ้ำนะครับ 2 นะครับ ผมจะไม่ได้ติดตั้ง 12.3 นิ้วให้กับรถทุกๆรุ่นนะครับ เพราะ 1 เราต้องดูถึง รายละเอียดหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งไปแล้ว จะต้องไม่บดบังทัศนวิสัยด้วยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย พอใส่เข้าไปเนี่ย เห็นไหมฮะ จะขึ้นจากคอนโซลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มาอยู่แค่นิดเดียว แต่ถ้ารถบางรุ่นเนี่ยที่จอเดิมจากโรงงานตั้งอยู่ด้านบน แล้วท่านไปใส่ 12.3 ขึ้นไปอีก มันกลายเป็นว่าท่าน นั่งอยู่หลังพวงมาลัย จอเนี่ยจะบดบังทัศนวิสัยของท่านนะครับ หลายๆท่านโทรมาถามผมว่า เอ้ยทำไมรุ่นนั้นรุ่นนี้ทำไมคุณไม่มี 12.3 นิ้ว เพราะ 1 ผมต้องดูก่อนว่าติดไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าใหญ่อย่างเดียวนะครับ แต่การใช้งานจริงๆเนี่ยคือมันไปขัดแย้งกันกับลักษณะการใช้งานจริงที่เวลาเราอยู่บนถนน แบบนั้นเนี่ยผมก็ไม่เอานะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยสเปคต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันต่อนะครับ ถัดมานะครับ วันนี้ผมก็พาออกมา ที่นอกสถานที่นะครับ เพื่อให้ดูการทำงานของเขาจริงๆนะครับ ว่าจอสเปคที่เรานำเข้าเนี่ยที่แพงเนี่ย แล้วก็เป็นสเปคพิเศษที่เรามีคนเดียวในตลาด นะครับ และจดสิทธิบัตรได้รับมอก.หรือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมจากกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย เป็นยังไงเป็นเจ้าเดียวและเจ้าแรกในประเทศไทยที่มีนะครับ หนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมออกมากลางแจ้งเลย ท่านจะเห็นว่า แดดลงหมดนะครับ รถคันนี้เนี่ยฟิล์มไม่ได้มืด สิ่งที่ผมต้องการจะให้ทุกท่านดูคือ มันชัดไหม ภาพมันสะท้อนไหมสะท้อนเห็นเงาผมนิดนึงเห็นไหมฮะ อันนี้ปกติ เพราะจอถ้า ไม่มีการกันสะท้อนจากแสงแดดหรือว่าระบบ IPS ภาพจะสะท้อนหน้าผมเนี่ยมากกว่านี้อีก แล้วบางทีเนี่ยเวลาที่ท่านเข้าเกียร์ถอยท่านจะมองไม่เห็นภาพเลย หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่ท่านดู YouTube ที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ท่านจะมองไม่เห็นภาพเลย นะครับ ข้อมูลเดิมตัวรถทุกอย่างเนี่ยยังขึ้นตามปกติหมดทุกอย่าง นะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะให้ท่านดูต่อไปคือเวลาที่เราเข้าในหมวดของหน้า Android นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่เป็นเมนูแบบนี้ หน้าเมนูแบบนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าเป็น BMW ID7 นะครับ เพราะหน้าแบบนี้เนี่ยจะอยู่ในหน้าเมนูของ BMW รุ่นใหม่ๆทั้งหมด แล้วก็ไม่ใช่ว่าท่านเห็นหน้าแบบนี้ กับจอที่ขายกันอยู่ในท้องตลาด จะคิดไปเองไปเองว่าเอ้ย มันเหมือนกันทั้งหมด ผมพยายามพูดทุกคลิปนะครับ ไม่เหมือนนะครับ แล้ว2เนี่ยมันมีแดชบอร์ดให้เราดูมาตรวัดดิจิตอล กราฟิกของจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกราฟิกอันเดียวกันกับของ BMW นะครับ จะไม่ได้เป็นกราฟิกที่บางเจ้าเนี่ยที่เอาขึ้นมาปุ๊บกราฟิกตรงนี้เป็นเหมือนของ Benz นะครับ เพราะฉะนั้นท่านดูดีๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในแดชบอร์ดปุ๊บเนี่ยข้อมูลตัวรถก็จะยังคงปรากฏให้เราเห็นจะเป็นรอบเครื่องยนต์ ความเร็ว อุณหภูมิภายนอกน้ำมันเหลือในถังเท่าไหร่เบลคาดไม่คาดจะอยู่ในนี้หมดนะครับ ทีนี้ถัดมาอย่างอื่นนะครับจะอยู่ในหมวดของแอปทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ เวลาที่เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยท่านจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย ทำไมสีมันค่อนข้างสดใสจังเลย เมื่อไปเทียบกันกับที่อื่นๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยว step ถัดไปเนี่ยผมจะไล่ทีละแบบทีละแบบให้ท่านดูต่อนะครับ แอปพลิเคชันที่ผมโหลดมาให้นะครับ ก็จะมีดูทีวีออนไลน์มี Netflix มี YouTube มี Google Map นะครับ มี Joox มี Spotify พวกนี้คือแอปพลิเคชันมาตรฐานทั้งหมดที่ผมลงให้กับตัวท่านลูกค้าทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูกันทีละตัวนะครับ YouTube ก่อน YouTube นะครับ Zoom in zoom out ได้นะครับ นี่นะครับ ท่านดูเอาเองครับว่าภาพสวยไหม สีสดไหมนะครับ นี่อยู่กลางแดดนะครับ ย้ำว่าอยู่กลางแดดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้เลยนะครับ เนี่ยครับ สวยไหมลองดูครับ สเปคจอตัวนี้เนี่ยจอด้านในนะครับ เป็นพื้นสกรีนของ LG ที่ทำโทรทัศน์บ้าน การ์ดจอเป็น LG Certified CPU ที่ถูกใช้จะเป็น CPU X นะครับ ซึ่งจะเป็น CPU ที่เป็นสเปคที่ใช้ร่วมงานกับระบบ LG ทั้งหมด ซึ่งตัวนี้เนี่ย ผมได้ลิขสิทธิ์คนเดียวในไทยที่ได้เป็นสเปคนี้ทั้งหมดนะครับ ท่านสามารถที่จะมารับชมมานั่งเล่นที่ร้านได้เลยนะครับ ติดกับเราไม่ติดกับเราเราไม่ว่าลูกค้าอยู่ละ แต่ขอให้ท่านเห็นว่า เอ้ย ท่านจ่ายเงินแพงกว่าคนอื่นเขา ท่านต้องได้สเปคตัวสินค้าที่ดีกว่าคนอื่นเขานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ ทีนี้ถัดมานะฮะ มีอะไรอีก ผมให้ดู Netflix ก่อน Netflix นะครับ เล่นได้จริงๆนะครับ เพราะบางท่านติดตั้งจากที่อื่นบอก เอ้ย ทำไม Netflix ผมลงเล่นไม่ได้ อันนี้ให้ดูเลยว่าเล่นได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าท่านต้องมี Account Sign in ตัว Netflix เข้าไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับ Google Map ตอนนี้ก็จะเป็นในสถานที่ที่ผมอยู่ณปัจจุบันนะครับ มีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษนะครับ คีย์บอร์ดภาษาไทย สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ อยู่มุมบนด้านขวา The Emporium ขึ้นมาละ ต้องการไปปุ๊บกดเลือก Start ครับ เนี่ยครับ เขาก็จะนำทางเราไปนะครับ สามารถเล่นพร้อมกัน2หน้าจอได้นะครับ เช่น ด้านหนึ่งเนี่ยผมต้องการเล่น Google Map อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมต้องการเล่น YouTube เห็นไหมฮะ วิดีโอคลิปอันหนึ่งเล่นไปเสียงออกปกติเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระบบก็จะมีการตัดเสียงแล้วก็พูดออกมาให้เรา ได้ยินในเรื่องของการนำทางนะครับ อันนี้คือการ split screen หรือว่าการแบ่งหน้าจอทำได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการดูทีวีออนไลน์นะครับ ผมก็จะมีลงตัวที่เป็นดูทีวีออนไลน์อันหนึ่งแล้วก็มี AIS Play อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ AIS Play กันก่อนนะครับ ไทยรัฐทีวีครับช่อง32ชัดไหมครับ
ร้านมีตรงกลาง
ถามใจตัวเองว่าชัดไหมนะครับ
ทีนี้แน่นอนค่ะจะบอกว่าถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยที่ซื้อของจากร้านแล้วก็มี
ก็ใช้งานตามปกติเลย
ผ่านเนี่ยก็
นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกSpotify Joox พวกนี้เนี่ยผม skip เลยนะครับเพราะว่า Sign in Account เข้าไปเล่นใช้งานได้ตามปกติ ระบบจะมี Equalizer สำเร็จรูปให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นกราฟให้เราใช้งานนะครับขึ้นอยู่กับท่านลูกค้าเลยต้องการชอบแนวไหนนะครับสร้าง Equalizer ได้เลยนะครับNetflix ไปแล้ว YouTube ไปแล้ว Google Map ไปแล้วนะครับก็จะมี แอปพลิเคชันสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับถัดมาเนี่ยผมจะให้ดูในเรื่องของกล้องมองหลังนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าเกียร์ถอย ภาพจะตัดขึ้นมาแบบนี้ครับ กล้องที่เราใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นของ QCAM นะครับ 100% Made in Korea มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดกล้องตัวนี้เป็น World Best Lens นะครับได้รับรางวัล กล้องที่มีหมวด f-stop 2.0 ที่ดีที่สุดในโลกนะครับเป็นตัวตรงรุ่นเลย เส้นหักเลี้ยวพวงมาลัยตามเนี่ยครับเวลาผมหักพวงมาลัยก็จะเลี้ยวตามนะครับ แล้วก็ PDC sensor เนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาทางด้าน ซ้ายมือให้เรา ขึ้นเกียร์ครับ เป็น D เป็น N เป็น P ถ้ารถเคลื่อนที่ปุ๊บ ตัวไฟรูปตัว P ดับลงนะครับ ภาพก็จะตัดกลับขึ้นมาในสิ่งที่เราใช้งานอยู่ตามปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยสั้นๆง่ายๆนะครับตั้งแต่ผม present มาจนถึงตอนนี้ท่านจะเห็นได้เลยว่า จอเนี่ย ไม่มีการแตะไปปุ๊บมารอโหลด ทุกอย่างเนี่ยจะลื่นไหลตามการที่ผม touch screen ภาพสวยนะครับเร็ว นะครับ เสถียร ทีนี้เนี่ยผมขอสรุปไปนิดนึง จริงๆเนี่ยก็จะมีระบบอื่นๆ ที่ยังสามารถที่จะรองรับจากเจ้าตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ Apple CarPlay ที่เป็น Wireless Android Auto นะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ present ละ เพราะเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto เอาไปเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานี่แหละ ปัจจุบันนี้เนี่ยจอของผมท่านขึ้นรถ สตาร์ทรถ ท่านควรวางมือถือละ ไม่มีการหยิบมือถือใดๆอีกต่อไปแล้วนะครับ ขึ้นมาปุ๊บท่านจะต้องแตะและเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลย อันนี้สำคัญนะครับ เพราะเป็นเทคโนโลยีของปี 2022 จนถึงอนาคตแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยของจอตรงนี้เนี่ยที่ผมต้องการจะสื่อสารให้กับท่านลูกค้านะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านใดอยากจะได้ข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ติดต่อผมตรงได้เลยนะครับ 0816326566 2DINTHAILAND นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมผลงานที่เราทำคลิปวิดีโอหรือภาพนิ่งนะครับ ท่านเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage YouTube Channel 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ก็ผมขอจบรีวิวนะครับ ที่เป็น full review จริงๆ ของตัว X3 F25 คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ